ค่ะก็สวัสดีนะคะ อันนี้จะเป็นคลิปใหม่ของเรานะคะ ก็วันนี้เรามีแผนที่จะ ไปรับชิก้าใช่ประมาณสัก4 โมงเย็นอะไรอย่างงี้ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราก็ออกไปซื้อของกันก่อนนิดๆหน่อยๆ มันจะเป็นพวกที่เราต้องใช้ประจำเนอะพวกแผ่นรองฉี่หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วว่าเราอ่ะจะฝึกให้ชิก้าค่ะ ออกไปฉี่ข้างนอก พยายามไม่ให้ฉี่แบบในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนอะ ก็ โดยรวมอะค่ะ เราก็ซื้อของมาแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะเอาของมาให้ดูเบื้องต้นก่อนเนอะว่า ของเราอะที่เราเตรียมให้ชิก้ามีอะไรบ้างเอ้ยอันนี้ เป็นคอกที่เรา ตอนแรกอะเรา ของพี่ชิโก้เคยมี แต่ว่าเราบริจาคไปแล้วเนอะเพราะมันแบบ6 ปีได้แล้วอะเราก็เลยซื้อคอกมาใหม่แต่ว่าเป็นคอกเล็กนะคะกะว่าให้เขาอยู่ตอนที่ เราไปทำงานหรืออะไรที่สำคัญเลยของเราอ่ะ <laughs> ก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือกล้องวงจรปิดเราจะใช้รุ่นนี้นะคะ เราใช้ของ Vista Cam นะคะเราเลือกไม่ถูกหรอก เราให้น้องที่ร้านเลือกให้นี่เป็นแผ่นรองฉี่ แล้วก็ มี อาหารเราอะเดาว่าที่ฟาร์มน่าจะให้กินยี่ห้อนี้ เราก็เลยซื้อมาถุงเล็กไว้ก่อน เพราะว่าเราจะเปลี่ยนไปให้กินอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ก็เวลาจะเปลี่ยนอาหารน้องหมาค่ะ ก็ใส่อาหารเดิมลงไปก่อนเนอะก่อนที่เราจะเปลี่ยนเป็นอาหารตัวใหม่ อันนี้ก็จะเป็นพวกนมแพะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือนมแพะอ่ะก็คือยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เราซื้อมาประมาณ4อัน 4 กระป๋อง ก็ทิชชู่เปียกทิชชู่เปียกอันนี้ที่บ้านเราจะมีค่อนข้างเยอะนะคะ ทิชชู่เปียกเอาไว้เช็ด น่าจะบ้านเละเทะ น่าดูน่าชามข้าวจริงๆ ชามข้าวของชิก้ามาไม่ทันเราสั่งเอาไว้ อันนี้เราก็เลยมีชามของโฮลิสติกนะคะ ที่ น้องโฟเขาเอามาให้เนาะก็เนี่ยระดับพอดี เพราะว่าชามที่เราสั่งเอาไว้ก็จะเป็นของ C Dog นะคะของ Brook Studio เนาะก็คือมันจะแบบปรับสูงต่ำได้ แต่ว่าเราอยากได้สีเบจแต่ว่ายังไม่มีก็รอก่อน แล้วก็ส่วนชามน้ำนี่เราก็เตรียมไว้แล้วค่ะ อันนี้ของ Y1 เราจะไม่ได้ให้กินรวมกับของพี่ชิโก้นะคะ ก็คือเราจะฝึกเขาก่อนเนอะว่าอะไรที่แบบ อย่าแย่งพี่นะ อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องแบ่งกัน แบ่งกันได้แต่ว่าห้ามแย่งกันอะไรที่เล่นด้วยกันได้ เช่นตุ๊กตาหรืออะไรแต่ว่าชามข้าวชามน้ำเราจะแยกกันก่อนเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยอะค่ะ ก็จะเป็นตัวสเปรย์ดับกลิ่นตัวนี้ของ Chico Daily เองค่ะ เอาไว้ฉีดที่บนแพดหรือว่าแบบตามบริเวณที่น้องเขาฉี่เพราะว่ายังไงอะหมาเด็กมามันฉี่ในบ้านแน่ๆถ้าแบบเราเอาออกไปไม่ทันอะเนาะเราก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แต่ว่ามันดับกลิ่นฉี่น้องหมาได้นะ ก็เผื่อใครสนใจ ส่วนที่เหลือ ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราให้ดูไอ้นี้ก่อน เป็นสายจูง สายจูงอะช่วงเล็กๆอะค่ะ ของชิก้าจะเป็นสายจูงแบบฝึก เนาะก็จะเป็นสายจูงแบบนี้สายจูงแบบฝึกอันนี้ของ C Dog เหมือนกันนะคะ ได้มาจากของ Book Studio เหมือนกันก็พี่ชิโก้ใส่สายจูงแบบฝึกมาประมาณเกือบ2 ปี เวลาฝึกก็คือไว้ฝึกเดินฝึกนั่งฝึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้แบบนี้ก็โอเคนะ แล้วก็อันนี้พี่มาริสาซื้อให้ อันนี้เป็นสายจูงกับปลอกคอนะคะสีชมพูหวานแหววเลย ผม ของชิโก้เอ้ยของชิก้าอันนี้นะคะผ้าห่มเป็นแบบนี้ ก็กันฉี่น้องหมานะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งอะมันกันไม่ได้เนอะมันจะเป็นแบบนิ่มๆหน่อยตัวนี้ของ Bed Care for Pet นะคะ ก็เป็นไซส์เล็กไว้สำหรับชิก้าเพราะว่าชิโก้มีแล้ว อันนี้เสื้อ พี่ชิโก้มีเสื้อและเดี๋ยวให้ใส่คู่กับชิก้าอันนี้ก็แบบมันไม่ใช่ของจำเป็นหรอกแต่เราเพิ่งไปซื้อมาอันนี้ของ The Doctor นะคะ เดี๋ยวจะให้ใส่คู่กับพี่ชิโก้เรามีผ้าพันคอนี่เราเพิ่งไปซื้อมา ผ้าพันคอของ Ready to Whoop อันนี้น่ารัก เอาไว้ให้ชิก้าใส่เนาะ จริงๆอะของชิก้ามีไม่เยอะค่ะเพราะว่าเหมือนเรามีของพี่ชิโก้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วอะก็เลยรู้สึกว่า ไม่ค่อยอะไรอันนี้ของนามุกนี่นามุกให้มา เป็นหมอนข้างนะคะแล้วก็นะคะที่ขาดไม่ได้นะคะตัวนี้เป็นแผ่นรองกันลื่นนะคะของปั๊ปปิ้งนะคะของร้านหมารู้นะคะ ก็ เวลาหมาเด็กอะค่ะบางทีมันวิ่งมันอะไรมันอาจจะแบบมีพื้นลื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะใช้เป็นแบบแผ่นรองแล้วก็จริงๆอะแต่ก่อนอะพี่ชิโก้อะที่รับมาค่ะก็คือไม่ได้มีแผ่นรองเนาะเราก็จะให้เขาอะเหมือนออกไป วิ่งข้างนอกมากกว่าจริงๆของชิก้าเราก็ตั้งใจที่จะให้เขาออกไปวิ่งที่สวนมากกว่าที่จะอยู่วิ่งในบ้านปกติเราไม่ให้วิ่งในบ้านอยู่ละวิ่งเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ได้มาเผื่อกันไว้ก่อนแล้วก็เพราะว่าพี่ชิโก้ก็เริ่มอายุเยอะแล้วเนาะจะ7 ขวบแล้วก็ถือว่าได้ใช้ทั้งคู่เราลองเอามาปูก่อนนะคะถือว่าค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะบ้านไหนที่จะ save แบบ save น้อง save ข้อสะโพกน้องหมาวิ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองดูได้ หมดแล้วอ่ะก็มีแค่นี้เองอ่ะแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวรอ ไปรับน้องชิก้านะคะตื่นเต้นมากแบบ ถามเขาเขาก็บอกว่า เดี๋ยวก็แบบเฮ้ยมันจะแสบจริงเหรอวะ นั่นน่าจะแสบจริงๆแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังไงเดี๋ยวไปรับชิก้ากันเลยชิโก้ไปรับชิก้าปะ ชิโก้ช่วยตื่นเต้นหน่อยชิโก้รับชิก้าป่ะไปหาแม่มา หาแม่มา เห็นชิโก้จะมีน้องแล้วครับเดี๋ยวชิโก้หันไปหาด้านนู้นนี่เดี๋ยวดูดิ ไม่รู้เขาจะรักน้องแค่ไหนแต่ก็ภาวนาให้เขารัก ไม่ขออีกูเดินทางแล้วค่ะกำลังจะไปรับน้องแล้วอีก13 นาทีเราก็เอา ผ้ามาแต่ว่าลืมเอาแผ่นรองฉี่มาเดี๋ยวขอที่ฟาร์มเอา ตื่นเต้วตื่นเต้วนี่นะคะตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงจะครึ่งแล้ว ก็ไม่รู้จะยังไงเดี๋ยวถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วถึงแล้วตื่นเต้นไหมมารับน้องก็ตื่นเต้นไหมคะ โอ้ อุ๊ยเจอใครอะคนนั้นน่ะ โอ้ขดุขนาดนั้นเลยเหรอลูก โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหคนนี้ใครโอ้โหกระโดดเป็นลิงเลยลูก ชิก้า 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 ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดีจำได้จริงปะเนี่ยจำได้หรือมั่วนิ่มโอ้ยยังไงคะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ทำไม ยังไงขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหโอ้โห
เขาที่เรามาเป็นอย่างนี้ไหม
เป็นอย่างเงี้ยวิ่งไล่พี่ วิ่งตามพี่อ่ะยังไงลูกยังไงยังไงยังเอาเข้าข้างในก่อนไหมปวดฉี่ปะโอ้จ้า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 ไม่ดีดสิลูกไม่ดีดไม่ดีดไม่ดีดอ่ะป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 ะจับ จับ
ไวโก้ตอนที่มารับด้วยนะ
กะ กะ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 พี่อะไรอ่ะจะกลับบ้านเปล่าชิก้า กลับบ้านกันกลับบ้านกลับบ้านไม่เลียไม่เลียไม่เอาไปไม่ไปสายเลียลูกปะ ขอบคุณนะคะน้องแมนเดี๋ยวพี่ ไม่ไปฮะอุ้ย bye bye พี่ๆเขาก่อนเร็ว bye bye พี่ๆเขาก่อน bye bye ฮะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะ ไปเจอพี่โก้กันดีกว่าไปเร็ว ไปเจอพี่โก้กันดีกว่าดีดแบบนี้เนี่ยพี่โก้จะเป็นยังไงอีกอ้วนไอ้อย่าดิดอย่าดิด ทำไมเองซนขนาดนี้ ทำไมเองดิ้นขนาดนี้นู่นพี่โก้มองแล้ว ลงนะเธอ ให้โก้จุบน้องก่อนอ่ะจุบน้องหน่อยเร็วให้จุบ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  สวัสดีค่ะพี่โก้ โอเค อ่ะปิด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 เอาโก้จะหาน้องแมน เอาโก้จะใจเต้นตุบๆเลยนะตอนเจอพี่โก้เนี่ย โอ้ยไม่เห็นโอ้ยขอบคุณนะคะน้องแมน ไป กาก้าห้ามอ้วกบนรถเด็ดขาดนะไอชิโก้หลบให้แม่นั่งหน่อยลูกปะ ปะชิโก้ปะชิโก้ไปนั่งข้างหลังก่อน ไปเร็วปะปะนั่งกันนั่งกัน ปะ ปะเก่งมากเลยมาแล้วค่ะขึ้นรถแล้ว เดี๋ยวดูกันว่าจะอ้วกไหมภาวนาให้ไม่อ้วกคิดว่าไม่น่าอ้วกเพราะว่า ดูแสบเหลือเกิน <laughs> คือตอนพี่โก้อ่ะมันนิ่งกว่านี้นะมันนิ่งกว่านี้มากๆเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เลย ดู ชอบนั่งรถเหรอคะอ่ะหนูชอบนั่งรถเหรอคะ หนูชอบนั่งรถเหรอคะอ่ะแม่
แม่สา
โอ้โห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 
ตอนนี้
บอกเลยค่ะแสบค่ะ กาทำดีๆลูกลงมานั่งดีๆลงมานั่งดีๆก่อน ไปโรงเรียนเมื่อไหร่ดีลูก เวลคัมฉี่ยังคะโอ้มาถึงก็ฉี่เลยเก่งมากค่ะฉี่ใส่แพดเก่งมากค่ะเก่งมาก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  โอเค อันนี้บ้านหนู อันนี้ที่นอนหนูเก่งมากเลยมาถึงก็ฉี่เลยค่ะมาถึงก็ฉี่เลย ชิโก้ค่อยๆเข้ามาดูน้องมา เก่งเก่งโก้ก็เก่ง ของเล่นมือสองค่ะของพี่ชิโก้เองค่ะ เก่งมากแท้อันนี้ได้ลูกแต่อย่างอื่นห้ามแท้นะคะ ชิกะ กะ เอาเปล่าเร็ว เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าการมันเลยจัดการมันเลย จัดการเลยไหนดูดิ น้องโก้ปะนะ เฮ้ยเฮ้ยไหน ไหน สำรวจนะคะเริ่มการสำรวจบ้านเมื่อกี้ก็คือพาไปฉี่มาแล้ว แปลกมากที่แบบเขาฉี่แบบทับที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยเอาเกาเกาเกานี่แต่ว่าพี่โก้ก็อยู่นี่นะ ค่อยๆทำความคุ้นชินนะคะเมื่อกี้จะให้นอนก็คือยังไม่นอนแต่ว่าก็ยังแบบ ดูสำรวจบ้านก่อน อย่ากัดพี่โรบอทใช่นะ ไปไหน
มันกลายเป็นจุดเช็คอินของเมืองไปแล้วครับใครๆมา
ไปไหนคะ จะขึ้นบนที่นอนเหรอลูก มาขึ้นบนที่นอนนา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 โนโนเลยโซฟาแม่ไม่ให้ขึ้นค่ะ ใช่ค่ะชิโก้ดูน้องนะ
3 ทุ่มค่ะ ก็ นี่แหละ กว่าจะล้มตัวลงนอนได้ แต่ว่าเดี๋ยวก็
ชิกาใครชื่อชิก้าชิกา ชิกา หนูชื่อชิก้าค่ะ ขึ้นมาแล้วนะคะ คืนแรกของชิก้าถามว่าเราจะได้นอนกันไหม พี่ชิโก้ พี่ชิโก้
ถามว่าพี่ชิโก้
พี่ชิโก้จะได้นอนไหมอะ เราเปลี่ยนใหม่นะคะเมื่อกี้ก็คือแบบมัน อยู่ไม่ได้เนอะเพราะว่าที่นอนมันจะใหญ่ไปนิดนึงก็เลยเอาอันล่างขึ้นมา ก็ดูพี่โก้ มุดไปละ โยบอกว่าฉันไม่ไหวแล้วเว้ยฉันจะนอนมันถึงเวลานอนฉันแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคืนนี้จะได้นอนกันหรือเปล่า อรุณสวัสดิ์ค่ะ เมื่อคืนก็คือ ชิก้าก็คือร้องนิดหน่อย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็แสบอ่ะ มันก็แสบ แต่ว่าเมื่อคืนก็คือนอนหน้ากรง <laughs> นอนหน้ากรงชิก้า นี่ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามไอตัวแสบตัวนี้ด้วยละกันนะคะ ดูมัน เข้าไปนู่นละ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆอัพคลิปให้ดูใหม่นะ